สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Naked ไอ
Naked ไอที
ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับฝนค่ะ
มุยมามุยเช่นเดิมค่ะ พี่ฝนค่ะ คือมุยนั่งอ่านมาตั้งนานแล้วว่ามันอ่านว่าอะไรอะออร่าอะไรเหรอ
อ๋อพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะว่า accent ภาษาอังกฤษพี่ก็ดีมาก แต่คิดว่ามันน่าจะอ่านว่า all above
อะอะไรนะคะพี่ฝนขออีกรอบ
all above เอางี้กัน เอาสำเนียงไทยๆก็น่าจะเป็น AuraBulb เป็น Smart Bluetooth Speaker นะคะ แล้วก็เป็นหลอดไฟในตัวด้วยนะคะ
อืม อื
ก็แบบว่าเป็นการสร้างสีสันบรรยากาศ
ม
ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนก็ได้ห้องนั่งเล่นหรือว่าโต๊ะทานข้าวก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ มันหน้าตาเหมือนหลอดไฟเลยอะพี่ฝน
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็จริงๆ มันเป็นหลอดไฟนั่นแหละ
เอาคือมันเอาไปใส่หลอดไฟได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้โอเค
อันนี้เอาไปตั้งได้เลย มันเก๋กว่านั้นมุ้ยเดี๋ยวแต่ว่าต้องระวังแตกนิดนึงนะ
โอเค จริงเหรอ
ใช่ใช่มุ้ยลองจับดิ มันค่อนข้างที่จะแข็ง
แล้วถ้ามันแตกขึ้นมาทำไงอะ
พี่ให้บีบเลยให้แตกคามือเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยวมือหนูเลือดออกนะ
อ่าอ่าลองบีบเลยบีบได้เลย
บีบนะ เบาๆหรือแรงๆ
แรงๆเลย
เฮ้ย
เก๋ป้า คือมันเป็นหลอดไฟนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยางซิลิโคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแตกเลยค่ะ
อ๋อ ไอ้มันแบบว่าลื่นๆอะจับแล้วมันละมุนละมุนมืออะ
เออ ใช่ใช่เนาะไม่ต้องกลัวแตกเลยอ่ะแต่ว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงกดค้างไว้นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อว่า <laughs> ไม่อยากออกเสียง <laughs> AuraBulb AuraBulb เลย
เอาเลยพี่ฝน
<laughs> เข้าไปเปิดไฟอ่า
อ๋อติดแล้ว
เปิดไฟได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัด
ค่ะ
เพราะว่าไฟตรงเนี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะ
อืม
สว่างมาก เดี๋ยวฝนจะถอดให้ดูแล้วกันเนาะคือมันถอดออกมาได้ คือตัวนี้ถอดออกมาได้เลยบางคนก็ไม่อยากจะแบบ
เอาแก้วออกมาเลยไหม
อืม นี่ไง
อ๋อ อ๋อ มันมีแก้วครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง่เนาะ
ใช ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวเป็นพลาสติกก็ไม่ไม่แตก อ่า บางคนก็แบบบางทีไม่อยากจะใช้ตัวนี้ไง ใช้แต่อันนี้ก็ได้ เปลี่ยนสีได้
ได้ทุกสีแล้วป่ะพี่ฝน
ได้คือให้ดูก่อน คือสีแบบเยอะมากเลย
อู้
ก็แล้ว
คือทุกเฉดเลย
ทุกเฉดเลยเนี่ย เราไล่เปลี่ยนได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นโหมด normal นะคะ
ค่ะ
อ่ะอยากจะให้เป็นสีอะไรก็ไล่ไล่ไล่ไปได้เลย
แล้วไอ้วงกลมข้างในนี่อะไรอะคะพี่ฝน
เพิ่มแสงลดแสงนี่ไง
อ๋อ แบบว่าอยากให้มันสว่างเยอะ
อ่า
สว่างน้อยปรับได้หมดเลย
ใช่ ใช่เนี่ย อันนี้ก็สว่างน้อย แล้วก็โหมดต่อไป flashing ก็จะแตกต่างกับ normal ก็คือเราเลือกปุ๊บ มันก็จะกระโดดสีไปเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น normal เนี่ย เราเปลี่ยนมันก็จะค่อยๆไล่
ค่อยๆไล่
แล้วก็ต่อไป Pulse มันก็จะค่อยๆ เนี่ยค่ะ ดับแล้วก็ติด
อ๋อ
ดับแล้วก็ติด อย่างนี้
เหมือนอยู่ในแบบว่าสปาเนาะอารมาอารมาอะไรอย่างงี้
เอ อ แต่ถ้าอยากจะอโรมาหนักๆนะมีอีก
ค่ะ
เป็นโหมด Candle นี่เห็นปะมันจะแบบ
อ๋อ
วิบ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 วับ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 สีออกเทียนเทียนหน่อยอ่า
ค่ะ อ่าแล้วเราก็ใส่อันนี้ไว้
เห็นว่า
มันก็จะแบบว่าเหมือน่เทียนเลยเนาะ
ใช ยิ่งเหมือนเทียนเข้าไปใหญ่เลย มันก็จะ
เออ สวยงาม
ใช่ป่ะ มันก็จะแบบว่าค่อยๆ เหมือนแบบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเหมือนของแต่งบ้านที่เขาฮิตฮิตกันน่ะ
ค่ะ
ที่เป็นเทียนปลอมใช่ป่ะคะ มันก็จะให้อารมณ์แบบว่าเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า อันนี้หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนไล่สีเป็นเรนโบว์ก็ได้
ค่ะอ๋อ
นี
ก็จะค่อยๆไล่ไป
่ ใช่ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะอ่าและนอกจากจะเปิดไฟได้แล้วนะคะ
อืม
ก็ยังแบบเปิดเพลงฟังเพลงไปได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เสียงก็แบบโอเค ฟังเพลงนุ่มๆ แบบเพลงสบายๆ ฟังก่อนนอน หรือว่าจะแบบเปิดคลอตรงแบบโต๊ะอาหารเนาะ แล้วก็เปิดโหมดแบบเป็นแบบเทียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เปิดไปด้วยก็ได้
แบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้ดินเนอร์ได้เลยนะคะ
ใช่ ก็จะได้แบบว่า feel โรแมนติกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้เออ
อืม
แต่ว่าเสียงไม่รู้ว่าปลุกแล้วจะตื่นหรือเปล่านะ เพราะเสียงคนนุ่มมากจริงๆค่ะ
นุ่ม อยากนอนต่ออะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
มุ้ยชอบตรงที่ว่าดีไซน์มันอะแบบจะออกคลาสสิกแต่ว่ามันก็ไม่คลาสสิกขนาดนั้นอะคือเหมือนมันกึ่งกึ่ง modern ด้วยนะคะเรียกได้ว่าถ้าเป็นของตกแต่งบ้านเนี่ยมันดูสวยถูกใจมุ้ยมากๆเลยอีกทั้งแสงเนี่ยมันปรับได้แบบตามอารมณ์ได้ทุกสีทุกโทนทุกเฉดเลยนะคะ
ฝนชอบตรงที่มันเปลี่ยนไฟได้หลายโหมดนะคะ แล้วที่ชอบมากที่สุดก็คือทำเป็นแบบแสงเทียนได้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว AuraBulb จาก Divoom ค่ะ
และถ้าใครนะคะอยากจะอัปเดต gadget เก๋ๆไม่ให้ตกเทรนด์ค่ะ ก็ต้องติดตามรายการของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Naked ไอที
Naked ไอ ที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ